มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย กล่าวขอบคุณสโมสรที่เสียสละและสนับสนุนทีมชาติไทย หลังปล่อยผู้เล่นมาลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 แม้ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์รับเสียดายชวดแชมป์แต่ยังดีใจที่ได้เห็นพลังแฟนบอลกว่า 47,000 คนที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน สำหรับทีมชาติไทยพ่ายต่อเวียดนาม 2-3 สกอร์รวม 3-5 จบด้วยการเป็นรองแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 ทำให้เวียดนามคว้าแชมป์อาเซียนไปครอง มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขัน เราไม่สามารถป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้ เวียดนามทำได้ดีและขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยนะครับ ต้นเกมเราพลาดกันง่ายเกินไปทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป และเราต้องพยายามไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกต่อไป เป้าหมายของเราในรายการนี้คือการคว้าแชมป์แต่อีกเป้าหมายหนึ่งคือการดันเด็กรุ่นใหม่ของทีมชาติไทยเราไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ แต่เรามีนักเตะหน้าใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกในอนาคตของทีมชาติมากขึ้น ส่วนตัวผมจะตั้งใจทำงานและพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับรายการต่อไปของทีมชาติไทยคือการเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกพบกับศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคม 2568 แล้วพบกันใหม่กับไอซ์ รัชวุฒิได้ที่ 9stadium แล้วเจอกัน